สวัสดีครับ ZB AIRSOFT นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามี Army เข้ามา ไม่กี่แบบนะครับ มีน้อยนะ มีจำนวนจำกัด มาเริ่มกันเลยดีกว่า มี R31 ครับ สีดำ R31 สีดำนะ ตัวนี้นะครับ แก้มไม้นะครับ Full Marking เหมือนเดิมนะ นะครับ แก้มไม้นะ Full Marking นะครับ แล้วก็สีเงินนะครับ สีเงิน นะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะ Full Marking เหมือนเดิม แก้มไม้เหมือนกันนะครับ เนี่ยสวยนะ รอบใหม่มารู้สึกงานสวยกว่าเดิมด้วยนะครับ R29 นะ สีเงิน นะครับ เป็นโค Mark 4นะ R29 Gold ครับนะครับ 29 สีดำ นะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะตี Marking โค Mark 4นะซีรีส์70นะ เป็นโกครับนะครับ27สีดำนะครับ เป็น MEU นะ เป็น 4.5 นะครับ mod Springfield Armory นะครับ27 ตัว Y ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ นะครับ เป็น two tone นะ Duo นะ ปัดเงานะครับ ปัดเงาเป็น Springfield Armory เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น Glock 18 นะครับ Glock 18 ตัวนี้ 18C Full Auto ได้นะครับ ทีละนัดได้ นะครับ ด้ามเป็นสีด้ามเป็น โลโก้ Glock นะครับ full marking เหมือนกันนะครับมีน้ำมันมาจากโรงงานนะ แล้วก็ Glock 18 ด้ามเขียว มาแล้วนะครับ สีเขียว ด้ามเขียว นะครับแล้วก็สีทราย flame ทรายนะครับ มาเหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับ full marking ด้าม Glock นะครับ นะครับ แล้วต่อไปเป็น Glock 17 นะครับ ตัวนี้ 17 นะครับ full marking เหมือนกันสวยงาม นะ แล้วก็เป็นสีทราย นะครับสีทราย flame ทรายครบ17สี flame ทรายนะครับ แล้วก็มีเป็นสีเขียว นะครับ เขียว OD นะ เขียว OD นะครับ รายละเอียดเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม แล้วก็เป็นตัวสุดท้าย พี่วิกของเรานะครับจอห์นวิก นะครับ STI Combat Master นะครับ Talon Tactical นะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับจำนวนจำกัดนะ ตัวนี้มาน้อยนะครับ มาประมาณนี้ มีอย่างไม่กี่ร้อยตัวนะครับ แบบละไม่กี่ร้อยตัว มาน้อยนะครับ แล้วก็รบกวนฝากท้ายคลิปนิดนึง รบกวนฝากติดตามเพจใหม่ของทางร้านนะครับ เพจเก่าปลิวไปแล้ว นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย มีนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะแบบละ100ตัว ขอบคุณครับ